こんにちはเปียโนค่ะ
こんにちはโซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อน
เพื่อนจี
วันนี้นะคะเราจะมา React ATLAS
ATLAS
เห็นว่าตอนนี้ช่วงนี้กำลังดังเลยปะ
ถูกต้องเขามีคน request มาด้วยคืนนี้อันไหนไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปอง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 วันนี้นะคะเราจะมา React เพลงคุยแก้เหงา
อือหือ
เห็นว่าเป็นเพลงใหม่สุดปะ
ก็น่าจะใหม่สุด แต่ก็มี teaser ที่เพิ่งมาเมื่อ 19 ชั่วโมงที่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเรา React teaser ด้วยละกันงั้นเราขอคุยแก้เหงาก่อนละกัน
อือหือ
ไปเลย
เขาบอกว่าเป็นวงน้องชาย4EVE
ก็คือ The YTJ แต่งเพลงให้
อ๋อเป็นคนแต่ง อืม อืม
รายการเมื่อก่อนมากเลย
อืม อืม
เออ
อุ้ยทำ MV ดีนั่นเนี่ย แต่ค่ายนี้เขาทำ MV ดีอยู่แล้วปะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ 4EVE ก็ดีอ่ะ เราชอบคนชื่อนั้นน่ะ ชื่ออะไรนะ แททเหรอ แททปะ
เธอรู้จักวงนี้ด้วยเหรอ
รู้จักคนเดียว เพราะว่าเขาหล่ออุ๊ยมีชื่อด้วย นี่ชื่อไนซ์นี่ชื่ออะไร
ไนท์
ภูมิ อุ้ยทำไมดูสูงจัง
ดูสูงนะ
อืม
ดูละมุนหวาน
อืม เจษเหรอ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยพออ่ะ
อุ้ยหล่อ
อืม นี่คนนี้คนนี้แหละใช่
อุ้ย น่ารัก
คือจี
แต่ก็ดีหลายคนนะ
เมื่อกี้คนที่กีตาร์สีขาวก็ดีนะ เห็นแป๊บเดียว
อืม โอ้ยน่ารัก
อย่ามาวิงใส่แบบนี้
อุ้ยมีสี
เห็นไหมชื่ออะไรแททใช่ป่ะแททหล่อคนนี้ก็หล่อเนี่ยที่บอกเมื่อกี้
เออแทท อ๋อออกแนวอเมริกา
อ่านว่าอะไรอ่ะ หมวน <laughs> หมวนเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
หน้าเขาละมุนมากเลยแทท
ที่สุด เรารู้จักตอนก่อนเขาเดย์เพราะว่าเพื่อนอ่ะ ชอบ4EVE แล้วมาขาย
จูเนียร์
คนนี้เหรอ7 คน
โอ้
เอามีเต้นนะคะ เพลงเศร้านี่
อืม
เพลงเศร้าแต่เต้นอีกแล้ว <laughs> ชอบ คนนี้น่ารักอ่ะโอ
โอ้
้
ทำซีนดีอยู่นะ น้องสูงเกิน
ใช่ สูง
แล้วอยู่ด้านหน้าด้วย
อ๋อ คนเขาใส่ส้นสูงด้วยนี่ปะ
อ๋อใช่
เฮ้ยชอบเพลงอ่ะ
เพลงเพราะ
ให้ feel แบบเหมือนเขาเรียกอะไรกามิกาเซ่สมัยก่อนอ่ะ
อ่ารู้เลยว่าเพลงแบบ Your Boy
เออ
บีทก็คือใช่อ่ะ
เอาคุยมากแค่ไหนเธอก็ไม่เรียกว่าแฟื
อ
น
มเศร้า Mr. Lonely ป่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> ขายแหละ
ขาย 4EVE ไปด้ว่ย
ขายวงพี
เพลงเพราะ
อุ้ยชอบอ่ะ
นับถือโยบอยทีเจเลยอะแบบ
อืม
แต่งเพลงดีมาก
ใช่แต่ว่าเขาแต่งเพลงได้มีกลิ่นอายของตัวเองเวอร์
ใช่ ก็คือแบบหลับตาฟังก็รู้ว่าใครแต่งอะ
อืม
ไปดู teaser กันดีกว่า เพลงใหม่
เพลงอะไรนะ
เพลงนี้เพราะแล้ว เพราะฉะนั้นเพลงใหม่ต้องเพราะมากๆแน่ๆเลย
เธอมีความหมาย อือหือ
เธอมีความหมาย
My Treasure <laughs> ชื่อเพลงอย่างนี้ก็ต้องปังแล้วแหละ
ไปจ้ะ
เริ่ม
teaser 21 วิ
อุ้ยคาวบอย
คาวบอย
โอ้ย อ้าว
มีแค่นี้หรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงร้องว่าอะไรนะ ฮะ
ฮะ
<laughs>
A few moments later.
อะไรแต่ทำอะไรอะ
<laughs> ต้องรอฟังเพลงดีกว่า
เออเหนื่อยแล้ว
เรามาแกะแบบนี้ไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าเขาอาจจะดูดเสียงไปช่วงหนึ่งที่เราไม่
จริงเขาอาจจะแบบ ทำให้เราฟังไม่รู้เรื่องถูกไหม
ใช่ มาที่อะไร
วันนี้นี่1 กรกฎาคม6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
เราจะได้รู้แล้วทุกคนว่ามัน <laughs> ร้องว่าอะไร
ใช
เท่านั้น
่ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้เจ้าของเราด้วยนะคะ
งั้นวันนี้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอไปแกะเนื้อก่อน <laughs>
ย <laughs>